ครับผมมันเลยอยู่กับใครครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ
เอ็กยูสุดหล่อ อืม
นะวันนี้อยู่ผมไนซีครับเอ้ยไนฮาร์ครับ
แล้วอยู่ผมนะครับ XYOU คนเดิมสุดหล่อแต่ว่า
โอเคครับ
เพราะว่าแบบนี้ก็น่าจะแบบว่าเล่นนานนะครับทุกคน
โอเคครับ
ตอนนี้สี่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 
ใช่ครับ
part ไปแล้วยังอยู่ด่านที่
พอดีเราน่าจะมีหลาย part
จริงครับ
สองอยู่เลยนะ
เลยนะครับ
อ่ะจริงครับ
จริงครับ
โอเคครับ
น่าจะแบบซีรีส์ยาวมากเลยครับงั้นก็
จริงครับ
ใช่ครับ
ไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ โอเคไป
อืม
let's go
ไปครับกดไลค์ไปครับคุณโตๆไปแล้ว
ตอนนี้ครับผมผมขอขอขอดูประตูแมวก่อนครับ
อะ
ขอดูนะ แคบไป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 
อะ อะ
อุ้ยทางโคตรมืดอะเพื่อนมาเปิดเปิดมา อี พี อุ้ย ผีชาวล็อกตะเกีย ผีชาวล็อกอ่ะ
วับ เฮ้ย
อ่ะไปไหนเพื่อน
เฮ้ย
ขึ้นมันขึ้นมังบนเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไปไปแล้ว
ได้นานได้นานเกิน
อ๋อแล้วมันไปทางไหนวะเพื่อนทางนี้เหรอ อ๋อทางไหนอ่ะ
มันต้องไปข้างบนหรือเปล่าครับ
น่าด้านด้านบนหรือเปล่าเอ้ยด้านล่างหรือเปล่าครับคุณ
เฮ้ย ไม่ใช่มันต้องทางนี้ อ๋อรู้ละ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเต็มเลย
เฮ้ยโอ้ด้านล่างครับโอ้ฮัลโหลครับ เอา
วัดวัดวัด
เอา
อุ้ย
โอ้
เอาอะไรอ่ะโอ้โหเอ็กยูโดน
มันมันมาด้านล่างครับ
ใช่เหรอ
เอ้ยเดี๋ยวนะด้านเดี๋ยวนะมันมาทางเก่าได้ด้วยเหรอวะ
เออมันต้องมาด้านบนหรือเปล่ามันต้องด้านบน
ทางเก่า
นี่เปล่าครับสลอ
หรือเปล่าเพื่อน
ผมว่าเราต้องกลับทางเก่านะครับดูทรงละ
อ๋อ
ใช่แล้วครับ
ครับผมไป
ไม่รู้ครับผมเดาครับ
ไป
เดางั้นผมเดาผมไปแล้ว
เอออย่าเอออย่างนั้นเออคุณนะครับขอยาหน่อยนะครับ
เอาผมไปด้วย
อืมอืมอย่านะครับ
เออผมว่าทางเก่านะ
เร็วครับ
อย่าอย่านะครับคุณคุณหลอนนะครับอ๋อโอเคโอเคครับ
เร็วๆครับ
ผมว่าทางเดิมแหละครับ
คุณทีมครับยิงผีนะครับคุณทีมครับ
เพราะมันมืดละ
นะครับผมผมได้ปกป้องควายครับเอ้ยผมได้ปกป้องเองนะครับ
ตอนเนี้ย อุ้ย อุ้ยตกใจเลย
โอเคครับวันหลังไม่มีอีกแล้ว
ครับ ไม่ครับผมพูดผิดครับ พูดผิดเฉย
อ๋อไอคิมตอนแรกมึงมึงกระโดดตรงน้ำนี่อ่ะเพื่อน part ที่แล้วอ่ะ
ๆอืมใช่ครับ
อ่าดีครับฉลาดดีนะคุณยิม
นี่ครับนี่กระโดดตกน้ำแบบนี้ครับ
กลับกลับมารอบนี้มืดตึ๊บเลยวะ
กลับมารอบนี้น้ำบ้านบ้านบ้านน้ำท่วมเหมือนบ้านคนในเรนอ่ะ
ไม่ท่วมครับ
อ๋อโอเคครับ
โอ้ ว้าว
อ๋ออ๋อ อุ้ยโหโดนเยอะโอ้เยอะไปหมดเลยผี
ผมว่าผมโดนทิ้งมาหลาย part แล้วครับ part นี้ผมขอลาก่อนนะครับ
เฮ้ย
อุ้ยใครใครทิ้งน้ำมรกตอ่ะฮะวิ่งไวซะด้วยดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอันไหนอันไหน
วัด
โลลิโลลิ
อ้าว ไม่มีอะไรนี่หว่า
โอ้สวยสวยโอ้โหโดนตับตุบตับ
โอ้ โอ้ผีเต็มเลยโอ้ ผีเต็มเลย
หนึ่งหนึ่งขอบางอย่างก่อนเพื่อน
นะมันต้องกระโดดไปเหรอ
เฮ้ยโลลิโลลิโอ้โหไม่ครบกูเลย จะล้มครับ
มันต้องมันต้องไปทางเก่าจริงๆนะครับผมดูจากตรงละปั๊บ
เออจริง
เรายังกระโดดเซียนอยู่ครับ
ครับ มาปากกลัวครับตัวทีไหมครับเก้าครับ
นะครับ
โอ้โหเต็มเลยอ่ะคุณทีมนำทางไง
ครับนำอยู่ครับ
ครับ เอ็กยูเทพปกป้องควายซีเอ้ยไม่ใช่คิมซีครับผมตัวทีมตัวที
ฮะ ไปอะไรอะไปดักทำไม
อ๋อตัวทีคิมซีคิมซีครับอุ้ยมีมีกระปุกอุ้ยมีมี
หลอนอะไรวะครับ โอ้ย เฮ้ยโทษทีครับ
ขอได้ขอได้ขอได้เพื่อนไป ไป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 มาเอ็กยูนำทางอุ้ยเออมันต้องทางเก่าจริง
โอ้ย
นึงนึงเก็บเก็บเก็บที่ปั๊มหัวใจก่อน
เฮ้ยแต่ครับ แต่ทางนี้ผมไม่เคยมาครับเพราะว่าผมน่า
เอ้ย
ไปแล้วครับ
มันเอากู
อืมอืมอืมเดี๋ยวผมช่วยเพื่อนผมเองครับใครไม่รักเพื่อนผมผมอ่ะอ๋อมีอยู่นี่ว่ะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยจากอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมทางนี้น้ำท่วมอ่ะไอ้คิม
เฮ้ยจมอ้าว
อุ้ยคิม
เอ้า
อ้าว อ้าว
ผมว่า
ครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
มาครับ เราก็ต่อเลยนะครับหมูแต่ว่าตอนนี้ผมไม่มียาเลยครับตอนนี้
อ่ะ เมื่อกี้จากที่ผมจมน้ำไปนะครับทุกคนก็มาใหม่ครับมาอันนี้
โอ้แต่ว่าแบบว่าไม่มียาเลยครับอันนี้
ครั้งนี้ผมจะไม่พลาดนะครับทุกคน แต่ว่ามันเราได้เรียนรู้เกินละ
อันนี้เขาผมงงแค่กลับไปกลับมาทำไมครับ
นั่นน่ะสิครับ
จริงครับจริงครับแมปเขาทำแบบนี้ทำไมครับ
นี่ด่านสามแล้วใช่ปะ
ใช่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 เออใช่เพื่อน
โอ้ยด่านสามแล้วครับ
เอ้ยต้องกลับไปด่านแรกหรือเปล่าวะถึงจะถึงจะผ่าน
ไม่รู้ครับ
น่าจะใช่เพื่อน
เดี๋ยวผมจะลากต่อให้สักหน่อยนะครับ โอเคครับคุณเอโย
มาครับ โอเคครับผม
แต่ว่าตอนนี้ผมต้องหายาก่อนครับตอนนี้
มาแต่ว่าผมนี่คือจะไม่โง่เหมือน part ที่แล้วนะครับ
ไปครับ
ไม่โง่แต่เหมือนตะกี้ครับมา ตัดมานี่อีกเอ้ย
น่าจะลงข้างล่างเลยครับ
ไอ้ไหน
ครับ
เพื่อนผมผมว่าไม่ได้เจ็บจากผีนะครับมันผิดมันมันเจ็บจากคุณเนี่ย
ตัวครับ อ๋อโทษโทษครับโทษครับ
โอ้โหยิงกูอย่างเดียวเลยเพื่อน
โอ้ฝนฝนฝนตกพายุเข้า
เออ เบอร์เบอร์โอ้ขาหักอีกโอ้ นายฮานมันแกล้งมันแกล้งอีกยู เฮ้ยมาดิครับพี่ มาเดี๋ยวผมถือปืนให้พี่
โอ้
อะ
อ้าว
อะ
เฮ้ยเหมือนว่าจะไปไม่ได้แล้วเพื่อนทางนั้น
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
อุ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ย
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่
โอ้ โอ้
อุ้ย
พาร์ทนี้ก็ใส่เลยครับ
อุ้ย
เรียนจัด
โอ้โอ้โอ้
อุ้ย อุ้ยเฮ้ย
โดดแรง
เอาโอ้สตาร์ทแรงไปหน่อย
โอ้หมดแล้วนี่เฮ้ย เฮ้ยหมดแล้วนี่เฮ้ย
หมด อ๋อหมดดิ
ครับเหลือสุดเราตาตึง
เย้
ยังยังยัง
มาจัดเดี๋ยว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 ผมขี่ครับ
ครับครับเดี๋ยวยิงมันครับ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยข้างบนข้างบน
โอ้
ยิงดิยิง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 
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ยิง
โอ้
ยิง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 
โอ้กระสุนโอ้กระสุนดีมากครับ
โอ้
ได้แล้วครับ
เกมดี
เอานอกนอกไปแล้วครับโทษที
โอ้ ผมเพิ่งยิงโดนครับเมื่อกี้โดนดีครับ
ไปครับรีบไปครับเกมเร็วเกมเร็ว
มา
ครับโอ้แต่ว่าผมไม่มียานะครับไป
คราวนี้มาใหม่อีกที คราวนี้ต้องรีบไปแบบอืมจริงเพื่อนได้จริงดิ
เหมือนว่าเหมือนโอเหมือนว่าจะไม่มียานะครับ
เมื่อกี้เหมือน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 
เฮ้ยหรือ
มันเหมือนจะมีคนกระโดดแรงไปนิดนึงนะคนหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวนะครับ ผมว่าผมพอรู้แล้ว ไอ้ที่มันให้ยาเยอะๆนี่มันน่าจะให้มาเผื่อนะครับแต่ผมว่าเขาน่าจะลอกกันหมดละ
อุ้ย
นั่นน่ะสิครับ
เออ ผมก็ว่างั้นน่ะมันคิดไม่ทันแล้วผมว่าอยู่ทำไมมันเอายามาให้เยอะจังวะ
ใช่ครับ แต่มันไม่ใช่ทางนี้หรือหรือหรือเขากระโดดลงไปแรงนี้ครับ
แต่แต่เมื่อกี้มันมีคนคนออกตัวแรงมากเลยล้อฟรีจัดเลย ล้อฟรีเลยเอา
อะ
เฮ้ยฟรีอีกแล้ว
อะ อะไรอ่ะ
เฮ้ยนายอยู่กับพี่เขาอะ นายนายนายต้องเอาช่วยต้องช่วยเขาแล้วล่ะ
นี่ครับพี่ครับแต่เหมือนตอนนี้ผีผีมาเต็มนะครับไม่รู้ผมจะช่วยได้หรือไม่
ไอ้คิมไอ้คิมอ๋อกูรู้แล้วเพื่อนมันมันมีทางออกเว้ย
ผมไม่รู้ครับตรงนี้ผมผมจะช่วย
อะ
อ่ะ
ได้หรือไม่
อ่ะแล้วผีมาข้างหลังมึง ได้ไงอะคิม
โอ้มันเต็มมันเต็มไปหมดนะครับทุกคนครับผมไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือไม่
นึงนึงนึงคิม
ไหนครับผมยิงอยู่ผมยิงหัวผมยิงหัวอยู่ครับ
มามามาเคเคสวยครับสวยครับสวยครับคิมผมผมช่วยคุณครับ
หมดครับหมดครับหมดครับ
โอ้
ไปไป
นะครับ
ทุกคนครับ
ไปไปไป
ไปก็ได้มาช่วยผมทีครับผีเยอะมากครับตรงนี้หมดละ
ไปครับ
ตัวตัวตัวคิม
นะครับ
ตัวสุดท้ายครับ
ตาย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 เอ้า
เฮ้ย โอ้เอาทุกอย่างเลย
เฮ้ยคิมกระสุนหมด
โอ้โห
ไม่ได้เก่งนะ
โอ้ไปดูครับไปเร็วครับ
ครับไปครับพี่
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งเพื่อนกระสุนมันหมดจริง
เฮ้ยเหมือนเหมือนว่ายน้ำอยู่เลย เร็วครับช่วยหน่อยครับ
นะครับไปหนึ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวออกตัวแรงไปจะเหมือน
โอ้
พี่ใจเย็นพี่ใจพี่ใจพี่
จะเหมือนพี่ชายคนนึง
<laughs>
ฮะ
โอ้น้ำมืดแล้วครับตอนนี้โอ้อยากได้ยามากเลยครับ
เฮ้ยเอ้าอ๋อครีมมันอ๋อมันเฮ้ยครีมน้ำท่วม
ผมว่าผมพอรู้แล้ว
เหมือนบ้านในในเลย
ผมว่าผมพอรู้แล้วมันน่าจะมาทางนี้ครับผมดูจาก
ใช่เหรอ
ตรงแล้วไม่ผมไม่รู้ครับเดาครับ
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยว
ฮะ
อ้าวก็เดาครับ
ตาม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 หมาหมาไม่กัดครับ
โอ้ใช่ครับผมว่าน่าจะมาด้านบนครับผีบ้านเลย
โอ้โห อันนี้มันต้องต้องเพิ่มแสงให้ในแค่คลิปหน่อยไหมน่ะ
โอ้ทางนี้เปล่า
เฮ้ยไม่รู้ว่าเพื่อน
ผมผมไม่ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าตามจริงมันไม่มีตรงนี้คุณ ระวังเดินตกหลุมนะ
ทำไมเกือบตกอ่ะ เฮ้ยเพื่อนโอ้โห
เดี๋ยวลองลองยืนตรงกันนะครับเลือดน้อยมากครับตอนนี้
ครับ
ตรงนี้ไม่ใช่นะเพื่อนตรงนี้ไม่ใช่นะ
เฮ้ย
ไม่ใช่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 ทางนี้โรลิทางโน้นทางโน้น ไปไปไปโรลิเดี๋ยวไปก่อนเลยสวย
ไม่ผีรู้สึกตายยากจังครับ
อุ้ยเสียฟ้าฟ้าเปียงอุ้ยเว้ย
หืมกินแปลกๆนะทางนี้
โกโกโก้อุ้ยอุ้ยฟ้าลั่นโอ้ยอันนั้นยังกับหนังผีเลยว่ะ
อ่ะเดี๋ยวนะ
อันไหน
เดี๋ยวนะครับ
อันไหน
อันนี้ทางลงทางนี้หรือเปล่าครับนี่ปุ๊บ
ว่ามัน
อันไหน
นี่ครับลงทางนี้ครับทุกคน
อ๋อทางนี้ครับทางนี้ครับ
อันไหนอันไหน
ป้า
มึงดูดิมันยังมันยังกับหนังผีเลยเว้ย
ว่าไงครับ
จริงจริงครับเอ๊ะ
เออ
เชี่ย
ทางไงตอนนี้ทางไงตอนนี้
อย่างนี้ไม่ต้องใส่สายซาวหลอนละ
ทางโน้นครับน่าจะทางโน้นครับ
ว่ามันมันน่าจะไปทางที่มัน เราไม่เคยมานะครับผมไม่รู้สึกทางนี้
เฮ้ยกูว่าต้องใส่ต้องใส่ซาวหลอนจริงว่ะเพื่อน
โอ้อย่าอย่าเลยครับ
หลอนจริงครับตอนนี้หน้าจอผมหลอนมาก
อุ้ยหลอนหลอนละอุ้ย
เออ
โอ้
อุ้ยฮะ
โอ้
กูเห็นผมไม่ผีอ่ะ
ไม่
ใจใจครับทุกคน
ไม่
ตอนจังหวะนี้มีดมีดได้มีดนะครับมีดได้มีด
มันก็ตัด โอเคครับโอเคครับ
เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้พี่พี่ชายบอกไปทางนี้เอา ไปไงอะพี่
มันมันมันไปไม่ได้ครับ
ครับไปทางไหนครับ
เอา
ทางทางนี้หรือเปล่าครับ
เออไม่ต้องแก้พิกเซลอีกอะ
ผม ไม่ครับผมว่ามาลงด้านล่างครับ
เฮ้ย
เอ้า
อ๋อตามแล้วนะพี่
ลงอะไร
เออเดี๋ยวนะทางลงมันอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
มาเพื่อนมาช่วยอยู่
มัน
เฮ้ย
เพื่อนเอา
มันมันมันโผล่มาจากไหนวะ
อย่าอย่าอย่าจะตาย
ข้างล่างข้างล่าง เฮ้ยไอคิมทางไหนวะทางทางนี้แน่เลยคิม
ใจเต้นตุบตุบ ทาง ทางทางทางนี้ครับ
ไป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 
ใจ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 ผมนั่นตุบตุบเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ย คิมคิม
สวยครับช่วยอยู่ช่วยอยู่ครับโอ้
ครับครับ โอ้โห
คุณ
อ๋อนี่ผมไม่ทำครับผมผมไม่ได้ทำนะไอ้ผมไม่ได้ทำครับ
เออคุณคุณคุณ อันนี้คุณฮัตตี้เขาแค้นอะไรหรือเปล่าครับ
อันนี้อันนี้ผมเปล่านะครับ
โอ้โหใส่ไม่กลัวเลยเลยครับ
อันนี้ไม่เกี่ยว
อุตส่าห์ว่าผมอุตส่าห์ไว้เขาไปก่อน
มามาครับทางนี้โอ้โหทางมันมืดว่ะ
อืม มาเลยครับเกิดใหม่ครับเดี๋ยวเราก็เกิดครับ
มืดว่ะ
มียาไหม
เดี๋ยวครับต้องอดใจรอครับทุกคน
ผมว่ามันน่าจะไม่มีงานแล้วครับมันน่าจะต้องแบบเอาตัวรอด
เฮ้ยอันนี้ครับทุกคนครับทางนี้ได้ป่ะครับ
ทางนี้ทางนี้ไอ้ไหน
มีทางนี้ได้ป่ะครับนี่
ทางนี้เพื่อน
โอ้
มุดท่อล่อเธอครับนี่มุดท่อล่อเธอ
ไหน ไอ้ไหนทางนี้โอเคครับมา
ครับนี่ขอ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 สองท่อครับสองท่อสองท่อ
รอรอใครรอเลย มาพี่พี่ตามผมมาพี่พี่ชายอุ้ยมัน
พี่
ไม่มี
เกมผี
น่ากลัว
อะไรเลยครับคุณนายครับ
จริงว่ะคิม
ผีกลัวผีกลัวผีกลัวผีหลอกกันไปดู
อุ้ย ไอ้คิมกูว่า
อ้าวแล้วมันจะไป
เออเอา
มันจะไปทางไหนต่อครับนี่
เอาเอาโดนขัง
เฮ้ยโรลี่ไปยังไงวะนั่นอะ
เอาทางนี้ ยิบหายแล้ว
โอ้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เว้นแล้วไง เว้นแล้วไง
ใช่วะโรลี่ทางนี้ปะ
เว้นแล้วไงกูโดนหาที่ตายแท้ๆกู
เออมันไต่ท่อได้หรือเปล่า โอ้
อ่า
ถ่ายไม่ได้
โอ้คุณนายโอ้นั่นไง
เฮ้ยต้องต้องไปช่วยต้องช่วยอ้วนอ้วนอ้วนก่อนครับ
มุดท่อเพื่อไปล่อเธอ <laughs> ไงล่ะครับ
อ่า
โอ้ยไอหมูตอนดิ
อ่า
ไอหมูตอนดูดิไอหมูตอนทำอะไรหมูตอน
อืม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 
เออมาไม่ทันหมูตอนเออ
เออนั่นแหละครับมาครับ
เออ
เออ
อะไรของหมูตอนนะวะ
<chuckles> เอาก็ผมไม่รู้ครับมันมีท่ออ่ะ
โอ้ยพี่โอ้ย หมูท่อไปล่อเธอ
เออหรือว่าขึ้นท่อหรือเปล่าครับ
เฮ้ยมัน อ๋อทางนี้ไงโรลี่เออจริงจริง
ไม่แต่มันแต่มันไม่มีอะไรนะ
มันมันมันไม่มีอะไรเลยครับหรือว่าผมยังหาไม่ทั่วเอ้ยเอ้ยทางนั้นมีประตูด้วยครับเหมือนผมเห็นแวบ
นะครับไม่มีนะครับคุณคุณมั่วละ
ด้านด้านด้านซ้ายอะครับคุณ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 ไปเช็คมุมนะครับ
ๆลองลองดูลองดูทั่วห้องนะครับลองดูทั่วห้องเผื่อเผื่อมีอะไร
นี่ครับตรงข้างบนหัวมึงนะครับ
เดี๋ยว
อ๋อ
อ๋อทำไมขึ้นไม่ได้อะ ขึ้นไงอะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับมันสงสัยน่าจะไม่ใช่ทางนี้นะ
ว่าทาง เออว่าทางเดิมเพื่อนมันไม่ใช่ละ โรลี่อ๋อ
ตอนนี้เรา น่าจะเจอปัญหาใหญ่
เราต้องไต่เราเราเราต้องไปไต่ห้องเหมือนเดิมอะวะไต่ไต่เหมือนนักเรียนที่โรลี่ให้ให้ยืนอะ เอ๊ะแล้วมันมันไม่มีสองตัวถ่วงด้วยดิประเด็นอะ
น่ากลัวว่ะน่ากลัว อยากให้เกมอยากให้เกมนี้มันมีแบบผีผีแบบ
ไม่มีสองตัวถ่วง
jump scare โผล่มาวะ
โอ้ยหัวใจวายเลยเพื่อน
โอ้
<chuckles>
หัวใจวายดิ
พูดพูดพูดแล้วอยากเล่นเกมผีน่ากลัวน่ากลัววะ
โอ้เล่นเลยเพื่อนเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยแต่ตรงนี้มันน่ากลัวจริงเจ้ากว่า
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยคุณคุณเซฟครับเมื่อกี้ผมเห็นบันไดซ้ายมือครับคุณน่าจะตาบอดนะ
นะครับนะครับ
ใช่ไหมครับอ๋อไม่ครับผมไม่ได้ตาบอดเองครับ เมื่อกี้ผมน่าจะเห็นท่อครับ
เฮ้ยเอาแล้วพี่ชายโดรีกูพี่ชายโดรีกูโดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ยโรลีโดนไหน
โดนแล้วโดนโดน
เฮ้ยโรลีโรลี <coughs> ไม่ใช่พี่โรลีพี่แต่ทางแล้วพี่ ครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อ่าจอนี้ครับทิ้งทิ้งได้ทิ้งทิ้งได้ทิ้งไปครับ
เออเพื่ออะไรครับอันนี้
ครับ
เออผมว่าต้องไปทางโรลีนะครับ
เออผมดูอยากส่งแล้วต้องไปทางโรลีครับ
โอเคครับพี่
คนหนึ่งเขามาทำอะไรไร้ประโยชน์อยู่ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคครับมันมันต้องมีการลองผิดลองถูกครับคนเราอ่ะ ป่ะ
กลัว น่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้โรลีมันยิงอะไรวะ
เฮ้ย เราลองตัวดึงนะครับ
โอ้ย แฟนคนไหนโอ้ หลายคนเลย
เฮ้ยตรงเอ้ยตรงเอ้ยตรงนี้หรือเปล่าครับโรลี่ลองกระโดดได้ปะครับ
ตรงไหนครับ
นี่นะครับโรลี่ครับด้านบนหัวคุณนะครับเห็น นะครับ
อุ้ย
อืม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 
อ๋อ
เนี่ยมาทำพี่ผมไม่ได้หรอกครับผมมาช่วยทานครับอืมตอนผมยังไว
นี่ครับ
นะครับพี่
มันมีท่ออยู่ด้านบนครับ
มันกระโดดได้ไหม พี่ผมว่าเราต้องต่อตรงกันพี่ ไปเอาเลยพี่กระโดดเลยพี่ ไม่ได้แต่ว่าแต่มันมันมันไปในฝั่งนี้ได้ ไม่ได้มามามาเหยียบหัวได้ปะ ไปทุก ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่รู้แล้วครับโอ้เอ็งจะร้องไห้ไม่หยุด หรือมันต้องไปไอผีร้องไห้ป่ะ ไอ้คนนี้หรือเปล่าครับไอ้คนนี้นี่ มันเริ่มจะเหมือนเกมผีจริงๆนะเออมันเริ่มเกมปริศนาแล้วครับตอนนี้ไปประตูเนี่ยไอ้ไม่ใช่ใช่ประตูนี้ครับประตูข้างหน้าเฮ้ยประประประตูนี้เปล่าเฮ้ยตรงเฮ้ยมามาตรงมาตรงมาเฮ้ยตรงมาอยู่ครับโอ้ใช่ครับทางนี้นะ
อ๋อไอ้ไอ้นี่คิดสั้น
เคลียร์พี่ เฮ้ยอ๋อพี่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 มา
เฮ้ยอย่าโอ้โห
พี่คนละละพี่ อืมพี่ชายกูในที่สุดก็แก้แก้ปัญหาได้
โอ้โหเจอใคร
โอ้โหในตัวอะไรเนี่ยเต็มเลยน่ะ
พี่ผมผมพี่พี่ผมผมว่าอีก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 แบบอีกไม่นานต้องเจอหมู
โอ้
โอ้
สอง
โอ้โหตกไปเนี่ยอืม
ไม่แล้วคุณไม่เห็นตัวดึงครับคุณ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 เซฟครับโอ้ โอ้
อุ้ย
โอ้
อุ้ยเฮ้ย
นั่นแหละครับคุณเซฟก็น่าจะไม่เห็น
มันมีหินจริงๆช่วยได้ปะสวยสวยตรงนี้
แต่ไม่น่ารอดนะครับ
โอ้โห
โรลี่ครับ
โอเคครับผมก็มาเมื่อกี้ <coughs> ผิดพลาดไปนิดนึงครับ
โอ้แล้วแบบเดินไปโคตรไกลเลยครับ อย่างน้อยเรา อย่างน้อยเราก็ได้รู้ทางครับ
อุ้ย โอ้โหมาคราวนี้ต้องไปด้วยกันนะครับห้ามห้ามห้ามทิ้งนะครับ
ไม่ครับ
กฎข้อที่สิบสองนะ
แต่แต่ถ้าทิ้งได้ก็ต้องทิ้งครับ
โอเคครับ
แต่ครับ เหมือนแบบ เหมือน เหมือนแบบเมื่อกี้ครับ ไม่ควรทิ้งนะครับ
ในเมื่อใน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 การที่คุณพูดแบบนี้ เป็นเรื่องที่ดีมากครับ งั้นซิปขอขอยาวเลยเด้อ
โอ้
โอ้ย
ก็ใหญ่อะ
ไปใส่เพื่อนเอ้ยคนคนโคบบนคนนึงโอ้ไม่มีใครโคบบนเลย
โอ้
เซฟให้เซฟให้
ผมว่าโรลี่เขาเป็นอะไรครับ ผมว่าเขาน่าจะหิวแสง
อุ้ยทุกคน ไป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 ช่วยช่วยพี่ชายใหญ่ก่อน
โอ้ ไม่มีใครดูบนเลยว่ะ
อันนึงเพื่อนอุ้ย อุ้ยจ้า เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้นะอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดึงคนนี้ครับ
มันไม่ใครดูด้านบนเลยโดนตัดอะ อาย
อุ้ยอุ้ย สาพี่ อุ้ย อุ้ยยังยังยัง ไปแล้ว
เอ้ามันเอากู
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
อู้เกือบตาย
อุ้ย
ไปก่อนเพื่อน
ทุกคนครับเลือดเลือดไม่พอแล้วตอนนี้
อุ้ยทางไหนวะ
อ้าว
อ๋อทางนี้นะครับทุกคน
คนคิมครับกีสั้นอีกแล้ว
โอ้โห
ทิ้งทิ้งได้ทิ้งนะครับทุกคนตัวนี้
ครับ
เอ ยู เอ ยู ขอไม่พูดมากอุ้ยโอ้ยวัน
ครับเลือดผมใกล้เหลือหนึ่งแล้วครับทุกคนเลือดผมใกล้แล้ว
ทางนี้มาทางทางนี้รอดครับปุ๊บไปโอ้
เอ้ย
ตรงแล้วผมผมคงไปได้ไม่ไกลนะครับแค่นี้
ต้องขอเคลียร์กันนะ ต้องขอเคลียร์กันนะครับ อู้เต็มเลยเต็มเลย
ผมครับผมน่าจะไปได้ไม่ไกลนะทุกคน
ผมตีอยู่ครับอุ้ยอุ้ยใครตีใครตีวะใครตีวะ
นี่ไอ้ที่นี่ครับ
โอเคครับเก็บสวยครับพี่ ปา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 
ไปครับชิวๆครับ
โดดกันกูกลัวแล้วโดดกันอย่างนี้
เฮ้ยระวัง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 มีหลุมระวังมีหลุม
เออเออ
อุ้ย
อันนี้หลุมอะไรครับอันนี้
อันนี้หลุมหลุมหลุมเออ เออ
อย่างนั้นพระอย่างนั้นข้ามไปดีกว่าครับ ผมว่าเขาน่าจะคิดนานนะครับ
ครับ
เจ๊ครับหลุมสิวนะครับปะปะครับ หลุมโอกาสครับปะ
โอ้
ตามมาพี่ ช่วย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 ได้วะ สามสวยพี่
อันนี้คุณเซฟเขาไปทิมหน้าใครครับเนี่ย
เอ้า
เอาเอาลูกนี้โดนอะไรอ่ะ มาครับผมช่วยอยู่ครับ เดี๋ยวรีบดึงดึงไนท์ต่อเลยพี่ ครับ อุ้ย อืม โรลี่ไอ้โรลี่โรลี่เออไอ้
อ๋อ
เฮ้ยไอ้ที่เกิด
ครับไปชุบผมอะ
ไอ้นายไอ้นาย
หาอยู่ครับเจครับดูเลือดผมด้วยครับ
เออ
ผมเพิ่งเกิด
เอออุ้ยไอ้นายจะตายแล้ว
ไม่ตายครับไม่ตายครับไม่ตายครับผมอยู่เราเราไม่ตายครับ
โอเค สวย ไปเพื่อน
เอ้ยค่อยๆยิงครับทุกคนค่อยๆยิงครับ
ครับไปครับผมเกิดครับผมเกิดครับโอ้ทำไมผมเกิดไกลจัง
ไหนวะ
มาครับคุณคิมครับมาแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โหแล้วทำไมห้องผีเต็มเลยครับ
ไม่รู้ครับผมว่าผมผมว่าผมน่าจะแต่ว่าผมเจ็บๆอยู่ด้านหลังอยู่นะครับผมไม่รู้โดนอะไร
ว่าแต่มันมียาสองกล่องนะเว้ยเพื่อน
นะครับ
จุดไหมอ่ะ
ผมต้องรีบ
กล่องผมผมผมต้องผมนะครับจริง
ต้อง
ขายไวขายได้ด้านงานนี้
โอ้
โอ้
เดี๋ยวนะครับมันไปฝั่งไหนครับนี่
ไปครับ
อ่ะต้องมาฝั่งนี้ครับ
เขาเก็บเขาเก็บยากันหมดแล้วครับคุณคิมครับ
ไม่ครับคุณนายเขาน่าจะหลงทางครับคุณคุณเดียว คุณนายเขาน่าจะหลงทางนะครับ
อ๋อขึ้นทางไหนวะเดี๋ยวลิอ๋อเดี๋ยวขึ้นทางนี้เหรอ
ที่ไหนกันไม่
รอบนี้ไม่มีตัวดึงครับเราไปได้ชิว
โรโรโรลี่มีมีมีระเบิดเรียกนี่ระเบิดระเบิดติดติดอะ
โอ้เจ๋อครับพี่
โอ้ยเชี่ยเชี่ยแล้วครับ เฮ้ยงานหยาบแล้ว
ไปครับ
สวีทสวีท ปิดประตูครับนี่ครับโอ้โหคุณคิมนี่มันฉลาดจริงแล้วปะ
ใช่ครับ เฮ้ย
เอานะอุ้ยเอ้าไอ้คิม เอ้ามันมาได้ไงอ่ะ
ก็มันมาได้ครับ
คิมคิมคิมช่วยหน่อยช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิ
อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับอ๋อ
เออช่วยครับดีว่ะ
อยู่ครับเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ปืนขาวปืนเป็นสีขาวเอาทุกอย่างเป็นสีขาว
นี่ครับผม เฮ้ย อุ้ยตื่นมากับเช้าสดใสครับอ่าทุกคน
เช้าอันสดใสแต่เลือดแดงเถือก
อ่าทุกคนครับ
เลือดเต็มร้อยครับโทษที
งั้นผมขออ่า
โอเคครับเดี๋ยวผมขอปิดคลิปก่อนนะครับผม
โอเคครับ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็
ไปเจอกันใหม่ในน่าจะ อี พี สุดท้ายหรือเปล่าครับคุณเซฟหรือไงครับ
ผมว่าน่าจะอีพีสุด
ไม่รู้ครับเดี๋ยว
ครับต้องต้องไปเราดูกันอ่ะ
เรารอดูกันดีกว่าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม
โอเคโอเค
สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
ครับไปครับ
ครับบ๊ายบายครับไม่ไหวแล้วครับ
มา